นี่นะฮะ ลงข่ายนะครับมาเลาะต่อที่บอกครับ อีกสี่ผืนนะครับเนี่ยครับ ลงข่ายกลางทุ่งนะครับ เน้นว่ากลางทุ่งนะครับทุ่งนานะฮะ นี่ครับปลานิลติดคู่กันเลยครับสองตัวครับ ครับ กลางทุ่งนานะฮะ ติดสองตัวเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปแกะปลาครับ ฝั่งอยู่โน้นนะครับ หนองอีปิอยู่โน้นนะฮะนี่อยู่กลางทุ่งนาครับ แกะปลาก่อนครับ มีจมครับ เห็นเงาไหมฮะ ขาวครับปลาอะไรเอ่ย ครับ ใกล้ครับ โอ้ ครับ นี่ฮะ ปลาตะเพียนครับตะเพียนไซส์ใหญ่นะครับ ตายแล้วครับนะครับ ตะเพียนฮะ ตะเพียนไซส์ใหญ่ครับ โอเคครับเก็บในทุ่งนาครับ น้ำท่วมทุ่งครับก็ท่วม ยังไม่เยอะครับคันนายังโผล่อยู่นะฮะนี่ฮะคันนานะครับ นี่ครับให้ดูฮะความลึกของน้ำบางบางที่นะฮะตรงนี้ฮะ นี่ฮะ ที่มือกับด้ามพายเนี่ย ประมาณ น่องครับประมาณน่องครับ ก็เลาะไปบางส่วนแล้วครับ อะไรเอ่ยมาหาเราครับเนี่ยฮะ จืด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  เนี่ยฮะ อะไรเอ่ย นะฮะมาแล้วครับ นี่ครับน่าจะเป็นลูกงูหรือว่าอะไร นี่ฮะ น่าจะเป็นลูกงูครับ ไปอยู่ไหนแล้ว นะ เกาะน้ำท่วมนะครับก็ เพ่นพ่านไปทั่วครับทั้งงูทั้งปลาครับนี่ครับมาดู ผลงานบางส่วนครับ ที่เลาะไปแล้วครับก็มีที่ลงไว้ครับก็ เลาะบ้างแล้วครับสิบเซนครับห้าเซนครึ่ง กับหกเซนนะครับ ปลาที่ติดนะครับห้าเซนครึ่งกับหกเซนครับ นี่ครับปลาที่ติดนะฮะอันนี้ก็หกเซนนะหกเซนครึ่ง ปลาฉลาดนะครับปลาฉลาดนี่นะฮะ ก็มีปลา หางแดงปลาแก้มช้ำเนี่ยฮะแล้วแต่เรียกครับ นี่ก็เป็นพวกสิบเซนฮะปลานิล สิบเซนสิบสองเซนพวกนี้ครับยังเลาะไม่หมดนะครับปลานิลเหลืออีกขายผืนใหญ่เหลืออีกสี่ผืนนะฮะ ก็มีปลาช่อนติดมาบ้างครับนี่ฮะปลาช่อน นี่หมอตาลครับห้าเซนครึ่งกับหกเซนนะฮะ ปลาหมอตาลนะครับ หมอตาลหมอกลับแล้วจะเรียกครับหมอช้างเหยียบนะฮะ ก็ได้ไปพอสมควรครับนะครับหมอตาล นี่ครับหกเซนนะครับ ถูปลาซ่าครับนี่ครับติดข่ายห้าเซนครับ ปลาซ่าครับ หมอตาลสวยๆครับปลาหมอตาลครับปลานิลก็ได้อยู่ เรายังไม่หมดนะฮะปลานิลนะครับปลานิลก็สี่ตัว มีปลาดุกครับปลาดุกนาด้วยนะฮะ อ้วนเลยครับ ครับติดข่ายหกเซนนะฮะ เนี่ยปลาดุก ส่วนใหญ่ก็ห้าเซนเนี่ยฮะห้าเซนครึ่ง กับหกเซนเนี่ย ปลาหมอตาลครับ ใหญ่ๆสวยๆนะฮะ นี่ครับ ปลาแก้มช้ำ ก็ปลาเบญจพรรณก็เยอะครับเนี่ยปลาสามมุม นะ หรืออย่างก็ปลาไส้ตันครับ แล้วแต่เรียกครับ ครับปลาฉลาด เลาะขายเล็กแล้วก็แล้วเนี่ยหมอตานะส่วนใหญ่ครับ ก็มีลูกปลานิลประปรายครับเนี่ย ลูกปลานิล ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา เนี่ยครับ เหลือตรงนี้ครับ ยังไม่ได้เลาะฮะ อีกสี่ผืนนะครับสิบเซนกับสิบสองเซนนะครับ ลงไว้ครับ คู่ขนานกันไปครับทุ่นไกลๆนะ ต้องข้ามคันนานี้ก่อนครับไปทางนี้ฮะ ไปทำคลองว่าตรงนี้ข้ามยังไม่ได้นะครับติดท้องเรือครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเลาะข่ายกันต่อครับผม